แล้ว ด่านที่6แล้ว
ตรงนี้ก็จะเป็นดอก ชมพูนะคะคล้ายๆ
อ๋อ
โลกค่ะตรงนี้ค่ะก็จะเป็นต้นเสี้ยวภูลังกานะคะ คนตรงนี้ค่ะ
ไหน
ข้างบนเนี่ยค่ะนี่นะคะ
ต้นเสี้ยวภูลังกา
ค้นพบในภูลังกานะคะก็เลยตั้งชื่อว่าต้นเสี้ยวภูลังกาแล้วก็จดทะเบียนเป็นพืชชนิดใหม่ของโลกแล้ว
อ๋อ อ๋อเหรอ
แต่ที่อื่นน่าจะมีหรือไม่มีไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ตัวนี้เขาจดทะเบียนเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ เนี่ยต้นเสี้ยวภูลังกาเห็นแต่งาแห้งๆ
ทางถนนนะคะ พระภูลังกาหรือว่าพระธาตุ
อยู่ตรงไหนกันเลย
กองข้าวสีข้างบนค่ะแต่ตอนนี้ก็ปิดอยู่นะคะเพราะว่าช่วงหน้าฝน
ปิดอ๋อ อ๋อพระธาตุภูลังกาน่าขึ้นไปถ่ายตอนกลางคืนนะถ่าย
ช่วงหน้าหนาวค่ะ
รูป หน้าหนาวขึ้น
ตรงนี้กางเต็นท์ได้นะคะจุดที่ 8แล้วค่ะตรงนี้จะเป็นต้นไทร
อ๋อ ข้างบนเหนื่อยไหมครับ ข้างบนเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะโอเคโอเคค่ะโอเค
ไม่เหนื่อยเอา ถ้า
ไม่เหนื่อยครับ พอถึงข้างบนนะครับ
<laughs> ถ้าพี่บอกว่าเหนื่อยผมจะได้เดินกลับด้วย <laughs> โอ้
สบายมากใช่ไหมคะ สีบุญนาวนะคะมีอีกชื่อหนึ่ง เขาจะเปิดช่วงปลายฝนต้นหนาว
กล่องข้าวสีบุญเนา
ค่ะ
อันนี้จะให้ขึ้นปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมครับ
ค่ะ ตรงนี้เราก็สามารถขึ้นไปกางเต็นท์ได้นะคะแต่ให้เจ้าหน้าที่พาขึ้นไปนะคะ
อ๋อ
ระยะทางก็8 กิโลค่ะ
อ๋อไม่ไปแล้วครับ <laughs> 8 กิโล <laughs> ตอนแรกก็อยากจะขึ้นไปนะแต่บอกว่า8 กิโลไม่ไปแล้ว
8 กิโลนี่รวมกลับไหมคะ ไปกลับค่ะ8 กิโล
ก็4 กิโลก็เหมือนอันนี้แค่2 กิโลนี่ ไปกลับ4 กิโลแต่อันนั้นไปกลับ8 กิโล
จะเป็นเส้นทางธรรมชาตินะคะตรงนั้น
นั่นเส้นทางธรรมชาติด้วย จบข่าวครับไม่ไป
เขาจะเปิดเส้นทางใหม่อยู่นะคะตรงนี้เขาจะเดินขึ้นตรงนี้
เอ้ยแต่ว่ามันน่าขึ้นไปนะพูดถึงว่า
สวยนะคะข้างบนจะมองเห็นหมดนะคะจะเป็นจุดสูงสุดของภูลังกา
น้ำตกชั้นที่3
นี่เลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ2 กิโลค่ะ
เฮ้ยปุ๊ จุดที่9แล้วล่ะ
แต่ตรงนี้จะเป็นพืชสมุนไพรนะคะ
จุดที่ 9แล้วไกลแล้ว
นี่ก็โสมภูลังกา
มี10 จุดนะปุ๊
เบื้องหน้า
วันนี้มากับปุ๊กับเปรี้ยวนะครับผม เป็นไงไอ้ หนูอยากมา
พักอยู่
มารอบแรกเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาไอ้พาคนไปอีกเนี่ยเด้อ เป็นไงบัดทีนี้
คนที่บอกมาน้ำห้างคือเขาคิดดีค่ะ
เขาคิดถึกแล้วที่เขาจะบ่มานี่
ไม่ค่ะไม่ค่ะเขาคิดผิดค่ะเขาคิดผิดเนาะค่ะเขาคิดผิดเขาจะไม่เห็นสิ่งสวยงามข้างบนนะคะ
เขาคิดผิดเนาะเขาบ่เห็นเนี่ย ที่สวยๆธรรมชาติเขาเจ้าคิดผิดแล้ว
ค่ะ ยาวๆโอเคไหวไหมคะ
ขึ้นเนิน <laughs> เนี่ยเบิ่งเด้อ
ลึกๆค่ะถ้าเหนื่อยก็เหยียดเท้าค่ะ
แล้ว จุดที่10แล้ว
มานั่งพักก่อนค่ะ
ในที่สุดเราก็เกือบจะถึง
หญ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะไรหญ้า
ก็คือต้นไผ่ค่ะ
อ๋อ ต้นไผ่เขาจะเอิ้นเป็นหญ้าบ่
ก็จะเป็นพันธุ์เดียวกับหญ้า
อ๋อเป็น
ใบไผ่กับหญ้าก็จะเป็น
อ๋อ หน้าเรื่องไอ้แม่เราเปรี้ยวเอ้ยบัดนี้ เป็นล้มอยู่นี่ไอ้ทิมไว้นี่เด้ล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไกด์ดูแลได้
อาจารย์ไอ้จับขาลากก็ได้ ลากลงไปเลย
เดี๋ยวดูแลไกด์ด้วยไกด์ก็ดูแลกลับ
<laughs> เฮ้ยเราไปถ้ำนาคี
เดี๋ยว
มาแล้วถ้ำนาคี
พักก่อนค่ะ เข้าไปนี่เหรอ เราจะไปด้านนี้นะคะ
ไปด้านนี้ด้านนี้คือทางลงมาใช่ไหม
น้ำตกไซงามค่ะเราแวะก่อนได้
อ๋อไปแวะน้ำตก
แวะก่อนค่ะแวะก่อน
แวะน้ำตกก่อน
ถึงแล้ว ตรงนี้จะเป็นน้ำตกชั้นที่3นะคะ
โอ้
น้ำตกไซงามค่ะ
ลงเล่นได้
ได้ค่ะตรงนี้เล่นน้ำได้นะคะ
โอ้
ที่เขาเปียกเขามาเล่นนี่
นี่ละเพิ่นมาเล่นนี่ละ
ก่อนลงมาก็มาเล่นนี่ก่อนค่ะเพราะมันไม่ได้
โอ้มือมาเล่นก่อน
มาเล่นน้ำก่อน
โอ้เดี๋ยวเบิ้งที่เบิ้งทางไปเขาสิมาเล่นน้ำ โอ้มาเล่น เดี๋ยวจะมาเล่นอยู่
ลงไปท้ายรูปนี้นะคะ
เดี๋ยวผมจะลงมาเล่นอยู่
โอเคนะคะ
ขาลงเราลงมาเล่นน้ำตรงนี้
ถ้าพาได้น้อยมาเล่นก็
เออ
มันบ่ลึกนะ
มาเลยค่ะ
มาสำรวจทางก่อน
ย่างขึ้นมานี่ล่ะ ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ นั่งด้วยคนนะคะ
เพิ่นขึ้นหรือเพิ่นลงนี่ครับ
ขึ้นค่ะ
อ๋อโอเค
ขึ้นเหมือนเรานั่นแหละค่ะ
จะขึ้นหรือจะลงคะนี่
ขึ้น
ขึ้นครับ
ค่ะ
ผมถามมาตลอดทางเลยข้างบนเหนื่อยไหมวะท่าน โอ้ต้นไม้ใหญ่ อายุไม่ต่ำกว่า200 ปี
ต้นนี้เหรอ
จักคนก่อน โอ้
5-6 คนโอบต้นนี้ เท่าไหร่กี่ปีนะคะเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า200 ปี ไม่ต่ำกว่า200 ปี ถึงต้นสบายได้ค่ะขอพรได้นะคะ ต้นไม้ต้นนี้จะมีเทวดานะคะ อยู่นะคะเพื่อปกปักรักษาถ้ำนาคีนะคะตรงนี้ ใส่แต่เสื้อแขนยาวบน ถอดไหมคะ ถอดไหมคะ
เสื้อเพิ่น มันเก็บภาพ ตอนไปขึ้นมา
เป็นหินนะคะ ลักษณะของคล้ายๆ
เก็ต คล้ายๆเก็ตงู
จากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินะคะระหว่างกลางวันกับกลางคืนนะคะ
โอ้ที่เราเห็นรูป
นี่ละที่เห็นในรูป
เห็นในรูปนะเมื่อกี้เนี่ย
บอแมน อันนี้ก็ในรูปข้างล่างอันแมน ของถ้ำนาคา หินถ้ำนาคา อันนี้แค่เริ่มต้นนะครับ
โอ้ยฮอนปะเนี่ย
ครับผมมันก็จะมี
ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะตรงนี้ข้างบน
อ๋อนี่เริ่มชัดเจนแล้วเริ่มเห็นเกต เพิ่นซีเรียลไปไสครับ โอ้ อันนี้เข้าถ้ำ นาคี นะครับผม
เป็นน้ำตกชั้นที่สี่นะคะ
อ๋อ
น้ำตกผางอยค่ะชั้นที่สี่ค่ะ
ครับผม ครับ ช่วงนี้ก็หูอื้อแล้วล่ะครับผม ยกไม้ยกมือเอานะครับผม
เราต้องจับลาน
ฮะ โอ้ ร้อน เฮ้ยน้ำตกน้ำตก ตอนไม่เปรี้ยว ตอนไม่เปรี้ยว เฮ้ยสวยว่ะ อยากถ่ายรูปอ่ะ อยากถ่ายรูปอ่ะ ไอ้ฝากกล้องหน่อย
ไม่ร่วงใช่ไหมคะ
ฮะ
มันไม่ร่วงใช่ไหมคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> ล็อกดี
ไกด์ต้องรับผิดชอบมาแหละ
ไม่เอาแล้วล็อกดีๆไหมคะ
โอ้สวย
สวยค่ะตอนนี้น้ำตกชั้นที่สี่นะคะ ตอนนี้น้ำตกผางอยนะคะ
ถ่ายรูปก่อน
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เดินขึ้นก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บภาพสวยๆ โอ้ยสวยมากนะครับผม น้ำตก ไปโอ้ ว้าว ว้าว สวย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  เห็นน้ำตกว่า FC โอ้